คนไทยทำงานหนักมากเป็นอันดับ 3 ของโลก เฉลี่ย 8-9 ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีวันหยุด แล้วคุณจะสร้างความสุขในชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานของคุณได้อย่างไร จะดีกว่าไหม ถ้าเราเปลี่ยนงานให้เป็นความสุข เปลี่ยนองค์กรให้มีแต่รอยยิ้ม โดยเริ่มจากผู้นำ เช่นเดียวกับวิสาหกิจชุมชนบางปู จังหวัดสมุทรปราการ
ผู้หญิงเราหรือผู้ชายเราน่ะจะว่างงานเพราะว่างานปุ๊บก็กู้เงินเข้ามาใช้ เกิดความจนแล้วก็เลยรวมกลุ่มแม่บ้านจัดกลุ่มขึ้นมาทำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันขายได้
ป้าสายหยุดเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งที่อยู่ภายใต้ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมานานผลิตภัณฑ์ของคุณป้าก็คือพรมเช็ดเท้าซึ่งทำมาจากวัสดุเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมแถบๆนั้นนะครับ เพื่อให้ทั้งชุมชนนั้นมีกิจการมีอาชีพเสริมได้ ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยตัวยากก็คือเรื่องของภาวะผู้นำ นะครับ ที่จำเป็นต้องผลักดันมากกว่า
มีความสุขในการช่วยเหลือเขาเป็นผู้นำเขาแล้วก็ยังมีการความสุขที่ไปหาสิ่งอื่นมาเพิ่มเข้าไปอีกจนเราแตก แขนง เป็นกลุ่มตอนนี้เรามีอยู่19กลุ่มค่ะ
ก็อยู่อย่างคุณสายหยุด ลักษณะของเขาก็คือผู้นำที่ดีของชุมชน คือมีอะไรก็จะมาเล่าสู่กับชุมชน มีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษากับผู้นำ ผู้นำก็จะมาบอกกับเราว่าเวลาที่ท่านออกไปข้างนอกไปประชุมมาอะไรมา ก็จะมาบอกกล่าวกับพวกเราที่ทำงานอยู่ในร่วมกันในนี้ค่ะ องค์กรจะสุขได้ผู้นำต้องสุขด้วย อันนี้คือถ้าส่วนรวมที่พี่คิด ก็คือเราทำงานอย่างมีความสุขก็คือว่าอยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีอะไรก็พูดคุยปรึกษากันในวงงาน ถึงเวลาสนุกสนานเฮฮาแล้วก็เฮฮาด้วยกันร่วมกัน
ส่วนวิสาหกิจชุมชนโดยส่วนใหญ่นี่ไม่พ้นก็คือการสร้างความสุข ในเรื่องของ Happy Money นะครับเป็นพื้นฐาน นั่นก็คือว่าเขาหาสมดุลในสิ่งที่เขาต้องการกับสมดุลของ ชุมชนเจอ
น้อยก็อยู่ในวงฟ้อนลำรูปหล่อก็เชิญมาเล่น เนื้อเย็นมาก็เชิญมาลำ
คือความสุขของเรานะหวังว่าให้ทุกคนสบายใจไอ้การเติบโตนั่นก็คือสินค้าของเราทำให้ดีแล้วก็เรามีสวัสดิการให้ มีการออมในเรื่องของแบ่งเขาเรียกปันผลเก็บไว้เพื่อจะพากันไปไหว้พระไปเที่ยวทะเลมันดีคือหนึ่งเราไม่มีหนี้สองทุกคนถ้าไม่มีหนี้แล้วก็เป็นสุขใจมาสุขใจแล้วทุกคนจะสวยเบิกบาน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ทำงานแล้วก็มีเงินใช้แล้วก็สบายใจไงคะ เราอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินลูกหลานก็เครียดกับลูกหลานด้วยเราได้ทำงานเราก็มีเพื่อนได้คุยก็ดีค่ะดีทุกด้านคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีหัวเราะต่อกระซิบกันไปวันๆพอถึงเวลาเลิกงานเราก็ไปตามบ้านถึงเวลาเช้าเราก็มาคุยกัน มาทำงานก็ร่วมกันก็คุยกันไปอะไรกันไปมีความสุขดีค่ะ
เพื่อนก็ดี ผู้นำก็ดี งานที่เราทำก็ดี ก้าวหน้าทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงว่าถ้ามันดีทุกฝ่ายนะคะ ความสุขมันก็คือมากเกินร้อยอะค่ะพี่
ในวิสาหกิจชุมชนทุกที่นะครับสามารถที่จะเอาโมเดลเนี่ยไปใช้ได้นะครับตัวสำคัญก็คือ เรื่องของการหาจุดร่วมกันของชุมชนนะครับกับ ผู้บริหารของวิสาหกิจชุมชนเขาจะพบเรื่องของว่าเขาประหลาดใจว่าทำไมหน่วยงานเขานะครับหรือองค์กรของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะครับมันก็จะได้ผลตอบแทนที่กลับมาที่ดีขึ้นอันที่สองเนี่ยเรื่องของความผูกพันเรื่องของความสุขนะครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับหรือว่าเราเรียกว่าเป็นความสุข8ประการก็จะมีเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ความสุขในระดับตัวเขาเองนะครับแล้วก็ความสุขในระดับของครอบครัวนะรวมถึงความสุขในระดับของชุมชนนะครับเพื่อนบ้านของเขาด้วยนะนี่เราก็คาดหวังว่า ถ้าเขาเอารูปแบบพวกนี้ไปใช้เนี่ยเขาก็น่าจะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในเป้าหมายชีวิตของเขาได้